สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรูปแบบ เทคนิคการเตรียม และการบริหารยา phenytoin กันนะคะ ยา phenytoin 4รูปแบบ ซึ่งแต่ละรูปแบบมีจุดเด่นในการนำมาใช้ที่แตกต่างกัน เราจะมาลงรายละเอียดกันทีละตัวเลยนะคะ phenytoin แคปซูลแบบ Extended Release มีข้อควรระวังคือ ห้ามบดหรือแกะแคปซูล เนื่องจาก phenytoin แคปซูลแบบ Extended Release เป็นยาที่มีการออกฤทธิ์เนิ่น มียาในปริมาณที่สูง เมื่อนำยารูปแบบนี้มาบดแล้วให้ทางสายอาหาร จะทำให้สูญเสียคุณสมบัติที่ออกแบบไว้ และมีโอกาสก่อความเป็นพิษให้แก่ผู้ป่วยได้ เนื่องจากยาในปริมาณที่สูงนั้น จะออกฤทธิ์พร้อมกันทั้งหมดในทันที รูปแบบยานี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่สามารถกลืนได้ ดังนั้น ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถกลืนได้ เช่น ในผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบาก หรือในผู้ป่วยที่ต้องใส่สายอาหาร จะแนะนำให้ใช้ phenytoin Infatab ซึ่งเป็นรูปแบบยาที่สามารถแบ่งบดได้ หรือใช้ phenytoin oral suspension ซึ่งสามารถบริหารยาผ่านสายให้อาหารได้ และแนะนำให้ใช้ phenytoin for injection ในผู้ป่วยมีภาวะ status epilepticus หรือจำเป็นต้องได้รับยาเพื่อควบคุมอาการทันที ในการบริหารยานั้นอาจพิจารณาตรวจระดับยาหลังจากเปลี่ยน dosage form ตามความเหมาะสม เพราะรูปแบบยาที่ต่างกันจะมีขนาดยาแตกต่างกัน โดยคำนวณได้จาก salt factor หรืออัตราส่วนปริมาณเกลือในยา phenytoin แคปซูลแบบ Extended Release และ phenytoin for Injection จะมี salt factor เท่ากับ 0.92 ในส่วนของ phenytoin Infatab และ phenytoin Oral Suspension จะมี salt factor เท่ากับ 1 เช่น ผู้ป่วยได้รับยา phenytoin ในรูปแคปซูล หรือ Extended Release ขนาด 300 มิลลิกรัมต่อวัน จะได้รับปริมาณยา phenytoin เพียง 276 มิลลิกรัม ซึ่งหากผู้ป่วยได้รับยา phenytoin Infatab ในขนาดเดิม 300 มิลลิกรัมต่อวัน จะได้รับปริมาณยา phenytoin เท่ากับ 300 มิลลิกรัม เพราะค่า salt factor มีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นหากมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของยา phenytoin จะส่งผลต่อระดับยา phenytoin ในเลือด เนื่องจากมีปริมาณยาไม่เท่ากัน เรามาดูการผสมและบริหารยา phenytoin รูปแบบยาฉีด หรือ phenytoin for injection กันบ้างนะคะ หลักการทั่วไปสำหรับการผสมยา phenytoin ต้องผสมใน normal saline solution เท่านั้นค่ะ ห้ามผสมใน D5 water เนื่องจาก D5 water มี pH ที่เป็นกรด อาจจะทำให้ phenytoin มีการละลายลดลง และตกตะกอนได้ หลักการผสม phenytoin for injection ขั้นแรก ดูดยาออกจาก vial ด้วย syringe ขนาด 5 มิลลิลิตร จากนั้นนำยา phenytoin โซเดียมที่ดูดออกมา ฉีดเข้าไปผสมกับ normal saline solution 50-100 มิลลิลิตร โดยเจือจางความเข้มข้นสูงสุดไม่ควรเกิน 10 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ในกรณีบริหารยาทาง peripheral line เจือจางให้ได้ความเข้มข้น ควรอยู่ในช่วง 3-5 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร โดยก่อนและหลังการบริหาร ควรฉีดด้วยน้ำหรือ normal saline solution ประมาณ 30 มิลลิลิตร หรืออยู่ระหว่าง 25-50 มิลลิลิตร เพื่อลดการระคายเคืองของหลอดเลือดดำ ในแง่อัตราการบริหารยา IV infusion ควรอยู่ในช่วง 25-50 มิลลิกรัมต่อนาที โดยไม่ควรบริหารเกิน 2 ชั่วโมง ตัวอย่างการผสมยา เช่น phenytoin 1,000 มิลลิกรัม ผสมกับ normal saline solution ให้ครบ 200 มิลลิลิตร บริหารทางหลอดเลือดดำ peripheral line ในอัตราเร็วไม่เกิน 25-50 มิลลิกรัมต่อนาที จะให้ normal saline 100 cc IV drip 10-20 นาที และวิธีการง่ายๆในตัวอย่างนี้ เราจึงปรับอัตราการบริหารยาที่เครื่อง Infusion Pump ไว้ที่ 5-10 มิลลิลิตรต่อนาที อัตราการบริหารยาที่แนะนำไม่ควรเกิน 50 มิลลิกรัมต่อนาที และควรให้ผ่านทางหลอดเลือดดำใหญ่ ดังนั้นหาก drip เร็วเกินไป จะทำให้เกิดอาการหลอดเลือดดำอักเสบ phlebitis หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ arrhythmia หรือภาวะความดันโลหิตตก hypotension และหลังจากผสมกับ normal saline solution แล้ว แนะนำให้ใช้ยาให้หมดภายใน 2 ชั่วโมง และไม่ควรนำสารละลายที่ผสมแล้วเก็บในตู้เย็น เนื่องจากอาจเกิดตะกอนได้นะคะ ในส่วนต่อไปเรามาดูวิธีการเตรียมยา และการบริหารยา phenytoin ในรูปแบบผ่านสายให้อาหารที่ถูกต้องกันค่ะ การผสมและการบริหารยา phenytoin ในรูปแบบผ่านสายให้อาหาร หรือ NG feeding สามารถใช้ยารูปแบบ oral suspension หรือ Infatab โดยการเตรียมแบบ Phenytoin Extemporaneous Suspension ขั้นแรกนำเม็ดยาตามขนาดยาที่คำนวณได้มาบดในโกรงจนเป็นผงละเอียด จากนั้นผสมด้วยน้ำ 30 มิลลิลิตร แล้วคนผสมจนไม่สังเกตเห็นตะกอนในน้ำกระสายยา สำหรับการบริหารยาในรูปแบบนี้ ผู้ปฏิบัติควรล้างสายอาหารด้วยน้ำประมาณ 30 มิลลิลิตร เพื่อป้องกันไม่ให้ยาถูกจับโดยอาหารที่ติดสาย เมื่อผสมยาเสร็จสิ้น จากนั้นนำ syringe สำหรับ NG Feed ดูดปริมาณยาตามต้องการ แล้วบริหารยาผ่าน Enteral Feeding Set หรือชุดสายอาหาร หลังจากบริหารยาเสร็จ ควรล้างสายอาหารด้วยน้ำประมาณ 30 มิลลิลิตรอีกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ยาถูกจับโดยอาหารที่ติดสายเช่นกัน งั้นเราควรบริหารยาตอนไหนดีล่ะ การบริหารยา phenytoin ในรูปแบบผ่านสายให้อาหาร ควรบริหารยาทุกๆ 8 ชั่วโมง และห่างจากมื้ออาหารอย่างน้อย 1 ชั่วโมงก่อนอาหาร หรืออย่างน้อย 2 ชั่วโมงหลังอาหาร เนื่องจากยา phenytoin acid สามารถจับกับโปรตีนในอาหารได้ ตัวอย่างการบริหารยา เช่น หากผู้ป่วยรับประทานอาหารเวลา 6 โมงเช้า เที่ยงวัน 6 โมงเย็น และเที่ยงคืน ดังนั้นผู้ป่วยควรได้รับการบริหารยา phenytoin ในรูปแบบผ่านสายให้อาหาร เวลาตี 5 บ่าย 2 และ 4 ทุ่ม ในกรณีที่การบริหารยาชนกับมื้ออาหาร ควรบริหารยาก่อนมื้ออาหาร 1 ชั่วโมง หรือหลังมื้ออาหาร 2 ชั่วโมง ยา Phenytoin จัดเป็นยากันชักที่มีประสิทธิภาพ และสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายตามสถานการณ์ ดังนั้นบุคลากรทางการแพทย์ ควรเตรียมยาและบริหารอย่างถูกต้อง เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ป่วยนะคะ